ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ก็เป็นแนวทาง1 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ใบนี้ครับดับหน่วยบุญ ดับหน่วยบุญตัวเดียว เบ่งปันดับ9เบ่งปันดับ9ตัวเดียว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไป ใบนี้ ดับ3ตัว ก็คลิปหน้าจอได้นะ 0236 063094 นะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่านดับชุด3ตัว ให้พิจารณาด้วยครับผม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ถ้าว่าชมคลิปหน้าจอได้นะ 023 ก็ไล่ไปโน่น 972 ต่อไปครับผม ใบนี้3ตัว2ตัวบนล่าง ก็ สรุปแล้ว แบ่งปัน542 543 แล้วก็2ตัวล่าง91 92 94 91 92 94 ต่อไปครับผมใบนี้ ดับหน่วยบน อีก1แนวทาง ดับ1ดับ1ตัวเดียวนะ อดีตที่ ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ท่านผู้ชม ดับผ่านดับหน่วยบนชุดที่2ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็ เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน779 779นะ แล้วก็ คู่ล่าง2 3ผ่านครบนะ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้วนะ เราไปชมกันเลย619 629 639 18 17 16นะท่านผู้ชม ก็ แบ่งปัน7ชุดนะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ Pple เด่น3ตัวบนท่านผู้ชม106 108 130 136 138 168 198 407 410นะท่านก็ไล่ไปเนาะ Pple นะ Pple เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ผีเสื้อเทวดา แบ่งปัน703 804 537 795 928 864 428 คู่บนล่าง22 1646 2803 04 37 95 94 92 64นะ ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น2ตัวล่าง Pple นะท่าน Pple เนาะ ท่านก็แบ่งปัน หลายชุดนะ ชุดรอง เป็นชุดรอง ก็คลิปหน้าจอได้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์ด้วย ต่อไปครับผมดับ2ตัวล่าง ดับคู่ล่าง Pple นะ ก็ดับคู่1 3 1 5 1 9 1 0 3 3 3 5 3 9 3 0 5 3 5 5 5 9 5 0 7 3 7 5 7 9 7 0 9 3 9 5 9 9 9 0 0 3 0 5 0 9 0 0เนาะ คู่ดับล่างเนาะ Pple นะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ อ.ไก่แก้ว เบ่งปันฝั่งขวามือวิ่ง 9เนาะวิ่งล่างเนาะ ในทันที่แล้วก็ไป ผ่าน บน ในทันใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน3ตัวเดียว แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน3ตัวเดียว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างแรง ต่อไปครับผมใบนี้ เทพบันลือสู่ขั้นเทพ เด่นล่าง3สูตร สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ก็แบ่งปัน16นะ16จับคู่16 17 67นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับ ใบนี้ แสงเดือนเด่นล่าง แสงเดือนเด่นล่าง40 31 59 05 41 87 06 07 98นะท่านผู้ชม ก็เป็น แนวทางแสงเดือนนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ผีเสื้อเทวดา แบ่งปันในฐานดับชุดบนดับชุดล่างท่านผู้ชม ดับ189ครั้ง หลุดบน36ครั้ง หลุดล่าง31ครั้งนะ แนวทางดับนะ ดับชุดบนล่างท่านผู้ชมท่านผีเสื้อเทวดา เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้เบ่งปัน ชุดเดียว0 2 1 2 3 9 3 0 8 2 8 9 5 0 9ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้เบ่งปันสูตร2ตัวล่างท่านผู้ชม ก็เบ่งปัน อดีต ที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม 3 2 3 8 6 1 2 1 5 1 2 3เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผม68จับคู่กับ01 60 61 80 81นะ4คู่ แบ่งปัน4คู่ให้พิจารณานะ ไปต่อ ใบนี้ชุดเดียวล่างท่านผู้ชม อดีต2 3ผ่านคู่เดียว แนวทันใหม่นี้ครับผม68นะ68 ชุดเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับขวน เบ่งปันวิ่งตัวเดียววิ่ง5ตัวเดียว วิ่งตัวเดียว5นะ ขวนนะ ขวนนะเจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปัน XJ กับ XJ กับ XPen สองท่านนี้ รวมชุด 56 78 56 78 9012 จับคู่ 5950 5152 6960 6162 7970 7172 8980 8182 รวม16ชุดนะ ให้พิจารณา ก็ขอขอบคุณนะ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม